สวัสดีค่ะ ที่นี่ลานพระพุทธชินราชนะคะ ที่บ้านลุงพลค่ะ ปู่มหามุนีนะคะ และเฮียเดย์ กำลังจะเตรียมทำพิธีนะคะ แก้ฮวงจุ้ย แก้ฮวงจุ้ยที่องค์หางองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคา มาทางด้าน องค์พระพุทธชินราชนะคะ ปู่มหามุนีกินหมากแล้วค่ะ ช่วงเตรียมพิธีนี้นะคะ มีคุณย่าน้องอาชินะคะ ช่วยเตรียม สิ่งต่างๆ ที่จะทำพิธีเบิกแม่ธรณีสี่ทิศของ ปู่มหามุนีค่ะ มีเฮียเดย์อีกคนหนึ่งนะคะที่ช่วย ในงานนี้นะคะเฮียเดย์นินนาคาค่ะช่องยูทูบเฮียเดย์นินนินนาคานะคะ มาช่วยส่วนย่าน้องอาชิ นั่งอยู่ข้างหลังค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมงานนะคะ ปู่มหามุนีใช้ปูน ที่อยู่ใบพลูนะคะ เจิมกับลูกมะพร้าวทั้งสี่ลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็ทำการจุดธูปค่ะ ไม่ทราบว่ากี่ดอกเนาะธูป
ใจมนุษย์น่ะมันร้อน
เสร็จแล้วปู่มุนีก็ทำการไหว้สี่ทิศนะคะ ไหว้ครบสี่ทิศเลยค่ะ สี่ทิศ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจุดธูปเฉย
เอ้านิกกี้
นิกกี้นิกกี้
นิกกี้ชนขากล้อง
ครับสวัสดีครับคุณจันจิรานะครับ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ สองปูไม่มี ไปทำใหม่ขึ้นใหม่เนาะ เอาที่ตีให้ปูแล้วเนี่ยเอาเอามา
ครับสวัสดีครับคุณชามคุณทาม ใครก็ได้ช่วยไปเอา ร่มมา หน่อย ครับสวัสดีครับคุณ
พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญญไวโตสังฆบูชามหาโภควโหติโลกเสถังอภิปูชยามะ อิมังอัคคีทานังบหุบุพังบุพะเตเนทัตวาสิกปะโกกาเลนโต
ขนลุกแล้วครับขนลุกแล้ว
ช่วยค่อยอันหนึ่ง
เตปิกตยังนิพพานังปะละมังสุขัง
ก็ช่วยกันพนมมือทำพิธีด้วยกันนะครับ
สังเขกาเมตลุเป ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพระทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมพระทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมพระทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆัง ชีวิตังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ครับสาธุ
พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหวแล้วถึงพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหวแล้วถึงพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหวแล้วถึงพระสังฆคุณังข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณอุปัชฌายะอาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีกระยโกฏคุณพระฤาษีกัดศพคุณพระฤาษีไก่พบคุณพระฤาษี ตัสมงคลอีกทั้งพระเพชรลูกันและหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีอาจารย์เมธีทิตะธรรมโมและนักศิษย์วิทยา อีกทั้งพระครูผาพระครูเท่าพระครูฟักพระครูอักษรสถาพร กรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้เถิดโอมกุลุเทวานมามิข้าพเจ้าขอย่อกรอันทุลีด้วยยินดีและเคารพคำนบน้อมครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบัน ทั้งครูเลขครูยันครูวานครูยาครูเวทมนต์กลคาถาครูนโมกขอและนโมกกาครูอักขระขอมไทยทั้งหลายทั้งมวลทั้งพื้นปัตภีดลบันดาลสรรพสิทธิวิทยาอีกทั้งพระครูผาพระครูเท่าพระครูฟักพระครูอักษร
ครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณจันดาสาธุครับสาธุสาธุ ครับคุณเพ็ญคุณเพ็ญนะครับก็
สถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เท
ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขิ
น
ร่มเย็น สุขต่อจากนี้ไป ขอให้ลุงพลป้าแตนหมดเคราะห์ กรรมโดยเร็ววัน ด้วยนะครับสาธุครับสาธุสาธุ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือพรหมขอเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขอเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำรายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นก้อยสังวานขอเชิญพระการมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะกระทำสิ่งใดพูดใดภายใดได้เบียงเบียดเบียดทาเสียดแทงได้ประมาทพลาดพลังขออัญเชิญคุณครูจะหนหลังคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ที่เดชะเดชานุบาลยาทั้งหลายเหล่านั้น จงมารวมกันณสถานที่อันเป็นมงคลนี้เถิด
สาธุ
โอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกบึงเบิกบานกูจะเบิกกรทวารประตูยันกูจะเบิกคนในทั่วถึงมันกูจะเบิกพลันยาละหุกันสาตากูจะเบิกพี่หงมยาพายกูจะฝากกับพายในบาทนี้โอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกเลิกลังในเลิกบนเลิกสากลในแรงลากูจะเบิกอินบาเทราแรงกูจะเบิกกอกแกงในแผ่นดินกูจะเบิกสิกิลินในเฮวห้อง กูจะเบิกจำทองในจึงใจกูจะเบิกทะเลไรเห็นเชียวกากูจะเบิกกสารพีหลวงอันป้องกันระวังปิดวิปริตวิสยุละหูจรกูจะเบิกขัดกร ปัจวานันจึงตากูจะเบิกฝูงคนนั้นอยู่รักษากูจะเบิกทั้งว่าระยาที่เขาทำมาด้วยตะกั่วและทองแดงเป็นกำแพงรักษา กูจะเบิกแหวนยันและแหวนพิรอดกูจะเบิกพระประหลอดและลูกกันอันวิเศษกูจะขัดด้วยพระเวทของกูอิติมาเลโสเอหิมาเลโสตะโปเตโชชโยมหานุภาโวสารพัดประสิทเทภวันตุเมภวันตุเต ง โอมปลุกปลุกสารพัดปลุกกูจะปลุกพระผมเจ้าที่กูจะปลุกพระกุงธานีกูจะปลุกพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์กูจะปลุก พระอีสวนและพระนารายณ์กูจะปลุกพระพุทธกินเนกูจะปลุกพระพุทธกินนายกูจะปลุกพระนางอุมาเทวีกูจะปลุกพระมาตุลีมิริกาหายกูจะปลุกตังหนุมานกูจะปลุกตังพระประธานกูจะปลุกตังกุมาราทังกุมารีกูจะปลุกพระเกศรพระประหลอดกูจะปลุกพระฤาษีนารอดอันเธอทรงยอดปะกันใจเธอจึงให้กูมาปลุกเครื่องบริสุทธิ์สกุลและพิสมอยกงสนแก้วกากูจะปลุกเครื่องเหล็กไหลและทองแดงด้วยสาตาคมอมสิทธิ กูจะปลุกหินผาและเขี้ยวงากูจะปลุกแหวนปลุกหอกปลุกดาบปลุกรังธนูกำสาบและเมธากูจะปลุกไม้จำสากระเบนมะกันใจสีกูจะปลุกลูกคำทางวัมบดีกูจะปลุกผงหีทางบาชา สารพัดกูจะปลุกยาจุกปากกาโอมปลุกปลุกลุกลุกขึ้นมารองรับพระราชองค์การ สวาหะสวาโหมไปบอกลุงเอา ยันสะท้อน
ยัน
อยู่ไหมบอกเขาอ่ะเขารู้ว่าเขายันสะท้อน
มีอยู่ ยันเป็นผ้ายัน
อ่าเขาอยากยันสะท้อนโอมลือชานังมหาลือชานังลือโยคีธรรมสะอิโรมมาเยมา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 นามาปะทะโอมลือชานังมหาลือชานังลือโยคีธรรมสะอิโรมมาเยมา
ลุงอยู่นี่โจ้ โจ้ ลุงอยู่นี่นี่
มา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 นามาปะทะโอมลือชานังมหาลือชานังลือโยคีธรรมสะอิโรมมาเยมา นะมามามานะมะพะทะ ตังทวกิจากรรมสเนวสานันตังทาวจิโยชนะทังคุมาวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามินินโตตันเจยสามวตุเตเชมังคลาเนโอเคตกากรรมจิหาตทาวันตังทาวันจิโยชนะทังคุมาวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามินินโตตันเจยสามวตุเตเชมังคลาเน
บังบัง
โอเคเนาะ
กันทวานากาจมุจรังยุคามิยาจินจายชุจรยันยายกายมัจเจสันเตยโสมวิจินาจิตวามินโตตันเจยสามวตุเตเชมังคลาเน ยันยังวิหายมิสาจักวะจเกจุงวาตาปิโยวิจามังยันตบุตังมจาปเจวิชัยโตจิตวามินโตเจสาวตุเจเชมังคลานินันโตปนันตุตกามิอุตังมหิเจงตุเจเสกุติเกนมาปิยันโตอิตุปิเจสุวิญญาจิตวามินโตเจสาวตุเจเชมังคลานิ
แต่มันหนักอะทำไมจับวะ
ช่วงข้าจินบุตเกนังชาชาทังบัมมังวิโจจิจุเมจิปกายชานังยานาคเจนวิจนาจิตวามินโตเจสาวตุเจเชมังคลานิ เอหิตาปิโพธเชยมังคลอาจกาตายโยวาจโนทินาทิเนตเตมตันทีหิตวานเนกวิสานิวาตบานิโมขังสุขังอจิกเมยันนันโล ยาพัญโย วันตะกามวงละเพปุตังธนกามโม ละเพทนัง อัติกายเยกายะยายะเทวานังเปยตังสุตวัง อิติปิโสภควายะมราชาโน องทาเวสสุวรรณโน อมรณังสุขังอรหังสุขโต
ทำอะไรเนาะ
โอ้ยนิกกี้ชนกล้องอีกแล้ว
ไปไปอย่ามาวนนิกกี้ ช่างดำทราบแล้วจะสิ ภาพมันมืด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้ยังเห็นพกอยู่เนี่ย นี่ครับ ยืมหน่อย
ให้ก็ถ่ายถอย
ขยับให้น้องน้องเสียวกล้องออก
นะ
ขยับกล้องขยับ
ขยับ โอเคไหมภาพโอเคไหม โอเคแล้วตอบด้วย อ่าเสร็จแล้วก็
เสร็จแล้ว
ตามแล้วกันตามก่อนนะครับ
พิธีเบิก ธรณีนะคะ ตอนนี้ปู่มหามุนีกำลังจะเริ่มใช้มะพร้าวทำการเบิก ธรณีสี่ทิศนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อน
ต่อเลยพี่เอา
เครื่องจะ
เปิดบอกพระแม่ธรณีนะครับ ก็ดูก่อนนะครับ จังหวะนี้
มิกกี้ ถ้าเป็นหมาคนอื่นโดนไล่ไปแล้วนะ
ครับครับ ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้นี่กวนทุกงานเลย
อืม
จัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ออกมาตามตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงผมไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ มาเจอดอกดอกที่สามครับ อ้าวดอกที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีกดอกนึงครับ ดอกสุดท้ายแล้วครับ
โอเคสบายใจ
สบายใจแล้วครับสบายใจ
อันเสร็จพิธีใช่ไหมปู่
ถูกต้อง
เสร็จแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าโธรณีบ่าวเรียกพระแม่ธรณีมา น้ำมะพร้าวเนี่ยมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือน้ำทิพย์ เวลาที่จะทำพิธีกรรมอะไรเนี่ยหรือจะทำการสร้างอะไรเนี่ยต้องเปิดธรณีก่อน ล้างให้มันสะอาดเห็นไหมไม่ว่าพิธีกรรมตั้งแต่สมัยวรรณพราหมณ์เนาะเวลาพระแม่จะเสด็จหรืออะไรจะเสด็จหรือเทพเทวดาเสด็จเขาจะล้างหมดเลย เทวดาต้องการความสะอาด เหมือนกับบ้านเราแหละ บ้านเราไม่มีทำซะสกปรกรกเลอะเทอะแขกจะเข้าบ้านไหม เออไม่เข้าหรอกปู่ก็ไม่เข้าเอาเอาเอาอยู่ข้างนอกอะดีแล้วนะทีนี้เทวดาก็เข้ามาได้แล้วเห็นไหมเหล่าเทพเทวดาที่ได้มีทั้งสี่ทิศที่เราเห็นหนึ่งทิศสองทิศสามทิศสี่ทิศ นะอืมพออย่าไปนั่งคุยกัน
ให้สลายนะครับโอเคนะครับโอเคทุกท่านครับ โดนครับโดนรอบนี้
แต่ปู่จะหมดแล้วนะคะ
โดนมากเลยครับทำพิธีเปิดแม่ธรณีครับ
อ๋อค่ะ อันนี้คือทำพิธีเปิดแม่ธรณีนะคะ
อืมเรียบร้อยน้ำเอาไปให้ลุงพลนะไว้อาบนะอาบทั้งครอบครัวเลย
โอ้น้ำมนต์นะคะ
อืม
น้ำที่ปู่จะมีทำพิธีไว้ก็เอาไปให้ครอบครัวลุงพลเขานะคะ
เออก็ลองเลย
มองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นตัวเลขดีไหม
แม่ผู้ใหญ่เอากาแฟให้หน่อยจ้า
เห็นสิตัวเลข
แม่ผู้ใหญ่
อาจารย์เด้
ห้าหกห้าหกเลข
ไหนแม่ผู้ใหญ่เห็นห้าหกเลยคะ
ห้าหกห้าหก
ขอซูมหน่อยนะคะแป๊บนึงทีละกล้องนะทีละกล้องทีละกล้อง
อาจารย์เอาน้ำไอ้
โอเคค่ะ
ให้ไปให้ลุง เวลาปู่ลงต้องเข้าต้องสั่นไม่ต้องนี่ปู่ตัวจริงด่าได้ด้วย
ตอนนี้ลงหรือยังคะ
ฮะ
โอ้ออกหรือยังคะยังไม่ออก
ออกไปไหนยังไม่ออกเลยจะเข้าไปบ้าน
อ๋อค่ะยังเคี้ยวหมากอยู่ไม่ออกใช่ไหมคะให้สังเกตที่เคี้ยวหมากใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบพระคุณอย่างสูง